เฮ้ยใบพัดนี่หว่าใช่
เราไม่เอาดึงมามันร่วงแต่ถ้าผมเลยไม่เอาละ
เฮ้ยใจเย็นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยรถซิ่งหรือเปล่าข้างหน้ารู้สึกได้เลย มองอะไรหนู
เปิดผ่อนหนึ่งใบแดงเปิดผ่อนหนึ่งใบแดงเอา
เอาเรามาดูเดี๋ยวเราจะไป วันนี้จะมาซื้อล้อ เค อาร์ นะครับด้วยความที่ เค อาร์ ผมใส่ล้อ สิบเจ็ด สิบแปด อยู่เนาะก็อยากจะให้มันเล็กลงไปอีกนะครับผมก็จะใส่เป็นล้อ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าอยากได้ล้อสีแดงเออนะเพราะว่าตอนนี้ผมไล่เก็บของอยู่นะครับตอนแรกผมก็จะซื้อแบบโอ้ยจะซื้อมือหนึ่งแหละแต่ว่ามันไม่ท้าทาย วันนี้ได้มีโอกาสก็เลยจะไปเชียงกงนะครับไปดูล้อโอ้โหเยอะมากนะที่ผมเคยถ่ายคลิปลงนี่แหละก็แบบเยอะมากก็จะมีเป็นโอ้โหกองเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าเราจะเขาเรียกว่า จะเจอที่มันใช่หรือเปล่าจะเจอขุมทรัพย์หรือเปล่าเออแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ผมคิดว่าเจออะไรผมก็เอาหมดแหละนะครับ แต่ถ้าแบบเอ้ยมันเจอแล้วมันจ๊ะมันใช่เนี่ยผมก็เอาเหมือนกันนะเอออะไรแบบเนี้ยแต่ใจผมอ่ะมันมีแบบอีกแบบหนึ่งที่อยากจะได้ก็คือ Super Drag นะ Super Drag สีดำโลโก้เหลืองเออมันเป็นป้ายเหลืองมันจะสวยมาก ก็เลย แบบอยากได้อยากได้เออสักสองสามร้อยเอออย่างนี้ซึ่ง ที่ผมได้มาแล้วสองสามร้อยแต่ว่าผมเจอเหมือนกันเจอสี่ร้อย ไม่ทันไปก่อนแม่ ก็เลยแบบมาวันนี้เราก็ได้มีโอกาสไปแบบ ไปเชียงกงไปดูล้อว่าเอ้ยมันจะมันจะใช่หรือเปล่ามันจะยังไงเออเพื่อจะเจอแบบดุมเวฟด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าผมก็อยากได้ดุมใหม่เหมือนกันเออแต่ได้ดุมใหม่มาก็ต้องทำสีอยู่ดีนะครับก็เอามาใช้ไปก่อน ก็วันนี้เราเอาสี่วาล์วออกเลยนะเออ ไม่เฟี้ยวนะครับผมแต่ก็พอได้อยู่ เค อาร์ น่าจะ วันที่ผมอัดอยู่เนี่ยวันเสาร์ใช่ไหมวันอาทิตย์เนี่ย น่าจะได้ทำนะครับก็ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นเสร็จเลยหรือเปล่าเพราะว่า เค อาร์ คือถามว่าผมรีบไหมผมก็ไม่รีบเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีทริปให้ออกเร็วๆนี้ที่จะออกก็คือวันที่สองเดือนสามเลย อืม ก็ประมาณนั้นก็วันที่สองเดือนสามน่าจะเป็นทริปสุดท้ายก่อนที่ผมจะเกณฑ์ทหารนะครับ เออเพราะว่า ยังไงก็ตามแต่แต่ว่าวันนี้ผมมาดูล้อไงเออวันนี้ดูล้อ
แนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผมชื่อบัฟริปเปอร์หล่อเท่เป็นเจ้าของเพจริปเปอร์เองนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย <coughs> ก็เอาล่ะคุณดูก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมชื่อบัฟริปเปอร์หล่อเท่นะครับยินดีรับสู่ช่องริปเปอร์นะครับก็ผมเนี่ยเป็นเจ้าของเพจซื้อขาย ไอ ดี Rov ที่เริ่มผ่อนไม่กี่บาทก็รับ ไอ ดี ไปเล่นได้เลยนะครับมีสองเพจเลยนะเพจแรกเนี่ยผู้ติดตาม สี่หมื่นสามพัน นะครับเพจที่สองผู้ติดตาม เจ็ดพัน กว่าเพจแรกเนี่ยชื่อว่าริปเปอร์ธรรมดานะครับริปเปอร์ธรรมดาเลยไม่มีเว้นวรรคนะครับอันนี้ผู้ติดตาม สี่ หมื่นสามพัน นะครับผมก็ผ่อนไปเล่นไปได้นะครับสาขา สอง ชื่อแฟนเพจ ริปเปอร์ เว้นวรรคขาย ไอ ดี Rov นะผมเนี่ยมีอยู่สองเพจเพจที่สามเนี่ยเป็นแฟนเพจเติมเกมใครชอบเล่นเกมเติมเกมเนี่ยผมเติมได้หลายเกมมากและประเด็นคือเติมเร็วด้วยชื่อเพจ ริปเปอร์ เติมเกมเร็วอันนี้ผู้ติดตามหมื่นนึงและเพจที่สี่เป็นเพจเกี่ยวกับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นขายรถขายอะไหล่รถ ริปเปอร์ เว้นวรรคขายรถดีเออเป็นไงโคตรเฟี้ยวนะผมก็ลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่าง description เออแล้วประเด็นคือตอนนี้เราเปิด pre-order เสื้อที่เพจหลักนะครับก็เป็นเสื้อผมเองนะครับรถล้มมีประกันให้ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะใครที่ต้องการเนี่ยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่าง description เพจผมเองไม่มีโกงมีประกัน ไอ ดี ด้วยนะครับฝากไว้คิดแล้วเจอกัน
ก็ลืม ลืมไปว่าตัวผมเองต้อง เติมน้ำมันด้วยน้ำมันจะหมดนะครับ แต่จริงไม่ต้องเติมก็ได้นะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร มิโอตัวแรงหรือเปล่าคันนี้ เจ้าของไปไหน เดี๋ยวไปเลยลูกพี่ เฮ้ยวานซิ่งว่ะ ไงลูกพี่ไปเลย เออ อยากแซงแซงไปเลยครับ รถเราไม่แรงเท่าไหร่นะผมอยากให้รถผมแรงกว่านี้ แบบแป๊ดแป๊ดแป๊ด ถ้าปิดแล้วมันเอาไปเลยแบบกระพือไปเลย เนี่ยเปิดคันเร่งปุ๊บดังขึ้นวาล์วขึ้นอะไรหมดแล้วไม่ไหว ต้องแก้หน่อยสปริงวาล์วก็ล้าโซ่รอลิ้นก็ยืดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยววันไหนว่างๆค่อยเปลี่ยนนะ วี เอฟ ร้อยยี่สิบห้า แต่ผมคงไม่ได้ขับมากแล้วล่ะก็ เดี๋ยวผมก็จะขับคันแดงแล้วแต่ว่าคันแดงตอนนี้มันถอดเป็นไอ้นี่อยู่ไงถอดเป็นอะไรอยู่เพราะว่ากำลังจะเปลี่ยนมัดไฟใหม่ ก็เลยต้องเอาคันนี้ออกมาไม่อยากขับเลย บ่นทุกคลิปบอกว่าไม่อยากขับสี่วาล์วแม่งได้ขับทุกคลิปเอ้ยได้ขับทุกคลิปเลย ไอ้ ไอ้บ้าเอ๋ย เฮ้ยเฮ้ยรถซิ่งหรือเปล่าข้างหน้ารู้สึกได้เลย ดมกลิ่นก็รู้อ้าวแต่พังนี่หว่ารถยัน เราไปใกล้ๆไปขู่ เดี๋ยวเราจะแวะที่หนึ่งนะครับ อ๋อเด็ก มองอะไรหนู ให้ได้โชว์ให้ได้โชว์นิดนึงนิดนึงก็ยังดี อัดมาเกียร์สองหน้าลอยเลยปึ้ม เฮ้ยเด็กไอ้นี่มันรู้จักพี่
แล้วตัดทีแม่งมองหน้าเลย
มันเห็นพี่มันมันยิ้มให้พี่แล้ว
ตอนแรกเบิ้ลเบิ้ลมางงเฮ้ยอะไร
แต่มันจะรู้จักพี่หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าพี่พี่จำหน้ามันได้อยู่
จริงๆดูในคลิปมันเหมือนไม่แรงนะพูดตรงๆก็ดังว่ารถผมมันไม่ค่อยแรงด้วยว่ะอย่างที่ผมบอกไปสวิงไอ้สปริงวาล์วมันล้าแล้วโซ่ราวลิ้นก็ยืดด้วยอะไรก็ไม่รู้เสียงดงเสียงดังไปหมดรถผมนะอยากจะให้มันแบบขับให้ขิงคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ทำลูกโตมากไงผมทำแค่หกสิบเองจริงๆผมชอบนะแบบเด็กๆที่สมัยนี้เขาแบบวัยรุ่นขับชอบขับรถใช่ไหมเอออะไรเงี้ยก็เออไว้ขับเจอกันก็ทักทายกันได้ปกติแต่นี้ถ้าจำไม่ผิดน่าน่าจะผมจำได้ว่าผมแบบคลับคล้ายคลับคารู้จักอยู่ก็เลยแบบเออก็ขับได้ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวมันตีหัวผมเองอะหยอกนะครับคนแบบเอ้ยไม่ชอบเลยพี่รถแรงท่อดังหลายคนเขาไม่ชอบเด็กแว้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันนี้ก็มีความสุขดีนะครับก็เอาเป็นว่าผมก็อยากทำคอนเทนต์แนวอื่นด้วยแล้วกันแต่ก็ผมอยากให้ทุกคนคิดว่าคนเรามันก็ต้องมีดีมีชอบมีบ้างอันเนี้ยมันอาจจะไม่ต้องถูกต้องทั้งหมดหรอกแต่มันถูกใจผมมากแน่ผมแค่อยากบอกว่าบางครั้งชีวิตเราอ่ะแม่งเครียดมาตลอดเลยเราอ่ะนะแบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบทำทุกอย่างให้มันถูกต้องมากนักแค่มันถูกใจเราบ้างก็ได้งั้นอะไรที่เราชอบอะครับถึงแม้ว่าอ่ะอย่างใช่อย่างผมเนี่ยผมชอบรถท่อดังไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์สองจังหวะสี่จังหวะเวฟอะไรเงี้ยคือผมชอบของผมคือใช่ผมรู้นะว่าแบบมันก็ต้องมีคนด่าผมบ้างแหละแต่ว่าช่างแม่งเถอะอันนี้ซับใครซับผมใช่ไหมตังผมหรือเปล่าคือผมพูดเลยนะว่าถามว่าแบบเอ้ยขับรถท่อดังได้อะไรผมเนี่ยได้ตังค์กับมันมาเท่าไหร่แล้วเข้าใจปะคือผมเนี่ยเออใช่ผมยอมโดนด่านะแต่ผมได้ตังค์ว่ะเอาจริงๆพูดแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆก็อย่างว่านะตอนผมสร้างตัวจากโทรศัพท์เครื่องเดียวหัวไฟป้าข้างบ้านเนี่ยไม่เคยมีใครมาสนใจใยดีผมหรอกเพราะงั้นช่างแม่งเถอะล่ะไม่อยากจะบอกว่าตัวเองดียังไงไม่อยากจะบอกว่าตัวเองแย่ยังไงเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวให้คนดูตัดสินผมเองแล้วกันผมแม่งเป็นคนยังไงเดี๋ยวคนดูก็รู้เองและแล้วเราก็มาถึงกันสักทีสำหรับเชียงกงนะครับมันก็เรียกไม่ถูกตรงเนี้ยมันคือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ล้อตรงเนี้ยจะแบบมีตำหนิทุกอย่างก็คือจะไม่แบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเจอคู่ก็เจอคู่หรือว่าเจอดีก็เจอดีอ่ะก็ประมาณนั้นคือตอนแรกอ่ะผมอัดมาแล้วเว้ยแต่ว่าไฟล์แม่งแตกเว้ยคือแบบมันดูอะไรไม่ได้เลยเพราะงั้นก็เลยแบบอย่างนี้แหละครับก็เอาเป็นว่าผมมาถึงแล้วกันส่วนที่ไหนเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันมันอยู่ตรงไหนมันอยู่แถวๆพระอินทราชาของเอ่ออยุธยาอ่ะประมาณนี้แล้วกันซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่รู้จริงๆซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีความหวังกับการเจอคู่นะหรอกแต่ว่าผมแค่อยากจะมาดูว่าเอ้ยมันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่าจากก่อนที่แบบผมมาดูครั้งล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมไปรอบไหนที่ไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามตรวจเช็คไฟล์อย่างละเอียดคือรอบนี้มันพลาดจริงว่ะคนดูขอโทษด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับ
จริงๆหลาย เพราะงั้น ล่ะ ผมพูด ผมไม่อยาก อืม
สองหมื่น subscribe นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี Rov ทั้งสี่เพจสามเพจนะครับมีเพจ ริปเปอร์ ริปเปอร์ ขาย ไอ ดี Rov นะครับเออมีสองเพจแหละที่ซื้อขายแล้วก็เพจเติมเกมอีกเพจนึงนะครับแล้วก็ใครมีปั๊มแท้อะไรนั่นนี่นะครับผมก็มาขายผมได้นะครับที่สำคัญก็เพจ ริปเปอร์ ขายรถดีนะครับประมาณนี้ลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่าง description นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากได้เสื้อเนี่ยสั่งเสื้อได้นะครับก็มีประกันรถล้มนะครับก็ถ้าขี่แล้วแบบใส่เสื้อผมอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีสติกเกอร์ที่รถอะไรเงี้ยเอ่อให้นะครับผมคันละพันนะครับผมประมาณนั้นฝากไว้คิดแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
กลับมา
คิดถึงเธอตลอดมา คิดถึงเธอตอนหลับตา ฉันยังรอตรงนี้ผ่านไปกี่ปีเธอก็ไม่หวนมา คิดถึงเธออยู่เรื่อยมา รักและยังคิดถึงตลอดเวลา